ถ้าสิบอกว่านักเตะที่รีซ เจมส์นั้นตั้งเป็นไอดอลนั้นมันคือผู้ใดนะครับผมปะสิเว้าให้ฟังรีซ เจมส์กองหลังของ chelsea ได้ยกย่องตำนานสโมสรดีดิเยอร์ ดร็อกบาตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผม แบ็คขวาของเดอะบลูนั่นมาจากอะคาเดมีของคอบแฮมก่อนที่จะสถาปนาเจ้าของนั้นก้าวข้ามทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของแฟรงกี้แลมพาร์ดที่ chelsea นั่นเอง เมื่อถูกถามในไอดอลวัยเด็กของเขารีซ เจมส์ได้บอกว่า ผมเคยเป็นกองหน้าจนกระทั่งผมอายุ 12 หรือ 13 ให้กับ chelsea ผมเบิ่งแต่ดร็อกบา ผมบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แต่เมื่อผมอายุ 12 ปี ผมถูกย้ายกลับไปเล่นในตำแหน่งกองกลาง จากนั้นเมื่อผมอายุ 15 ปี ผมถูกย้ายไปเล่นแบ็คขวา และ 2 ปีแรก ผมแม่งโคตรซังมันเลย แต่มื้อหนึ่งผมดันมักมันจนได้ นี่ล่ะครับผม คือไอดอลของรีซ เจมส์ในวัยเด็กน้อย